ฝันฝัน
อะไร
ไม่มีอะไรจะร้องหรอก
ร้องเฉยเฉย
เออใครลงหัวป้า
ฟิลแบบแม่มาคุม
พี่เอฟอันนี้เขาไม่เรียกว่า
แม่ตลอดเวลา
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 ฝันฝัน
อะไร
ไม่มีอะไรจะร้องหรอก
ร้องเฉยเฉย
ดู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  สวัสดีครับ
เออใครลงหัวฟาดไปแล้ว
feel แบบแม่มาคุมเหมือน
พี่เอฟอันนี้เขาไม่เรียกว่าหัวละ
แม่ดูตลอดเวลา
เดินดูตั้งแต่ไม่ได้ใครแต่งหน้า
แล้ว